พี่เปียรพี่เปียรรถไฟกำลังจะออกแล้วค่ะไปเลยไปเลยโอ้โหโยอนเบียดเราเปียร์น่ะพี่บอลค่ะพี่โฟเขาไม่อยู่เขาน่าจะอยู่ในนี่แน่ๆเลยนะคะนี่คืออาณาจักรบ้านลงมินเนี่ยนแล้วก็ตาผีนะคะพี่พอเขาไปข้างในเลยนะโยข้างในมันเป็นอย่างเงี้ยมีลีลาบด้วยเฮ้ยเอ ก็ติดตามช่องเฟยนะครับโอ้โหพี่เฟียสนี่คือป้ายอะไรครับป้ายเนมสาวครับไหนเนมสาวไม่เห็นมีเลยอะ่ะนี่คือป้ายสวนสัตว์โคราชครับพี่เฟียสสวนสัตว์โคราชค่ะใช่แล้วตอนนี้พวกเราอยู่สวนสัตว์โคราชกันพวกเรากำลังจะไปเล่นสวนสนุกพี่พอพี่โฟพี่เฟียสพร้อมไปอ่ะ oh นี่ไงครับเราเจอรถฟอร์มูล่าจิ๋วแล้วครับเพื่อนๆนี่เหมือนรถโกคาร์ดเหมรถซิ่งโกคาร์ดใช่เปล่าวใช่เพราะเฟียสโฟกใครจะเล่นบ้างครับวันนี้ไม่เล่นมาเล่นเอันนั้นมาพี่เฟียสเข้าไปข้างในกันเลยนะครับมาเด็กๆพร้อมตะลุยกันแล้วนะคะนี่นี่ดูของเฟียสนี่สีน้ำเงินเวสบูนะคะพี่โฟกเป็นอะไรอ่ะเฟอร์ลี่นะเนี่ยว้าวเท้แท้แท้แท้ รอบละ20บาทคนละ20คุ้มมากๆนะนี่เฟียออกไปแล้วนะคะเพื่อนๆโว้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 โอนแล้วไปเลยไปเลยโอ้โหนี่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 โอ้โหไปแล้วเอาพี่โบกะตาเสียไปติดเลยนี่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 มาแล้วมาแล้วโอ้โห ีเขาแซงไปแล้วนะเริ่มเพียสู้ๆโอ้โห เอาแล้วครับหมดรอบแล้วพี่ฟี <c oughs> เป็นไงสนุกเปล่า <c oughs> สซิ่งเลยนะเอามาเล่นรถบัมกันต่อเพื่อนนี่ของเฟีเป็นลายสไปร์แมนด้วยนะเพื่อนๆแล้วพี่ฟอปเป็นลายเสือนะมันไปเลยมันไปเลย พี่เฟียร์พี่เฟียรรถไฟกำลังจะออกแล้วค่ะพี่พรนั่งรถไฟเป็นรถมิกกี้เมาส์้วนะเพื่อนส่วนเขาเป็นกาฟิวโอพี่เ,ออเออฟีย์เป็นรถถังเพื่อนอ้าวรถไฟเตรียมจะออกเดินทางแล้วนะปนไปนะออกเดินทางกันได้เลยนะคะ ในพวกเราอยู่กันที่บ้านบอลแล้วนะครับอยู่ในโซนแชมพอลีนยักษ์เพื่อนดูกระโดดดึงดั่งใหญ่เลยโอ้โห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 นี่นี่ว้าวนี่เราเข้ามาข้างในบ้านบอลนะคะเพื่อนดูมีลูกบอลเต็มเลยแล้วน้องๆเขาไปไหนๆกันเนี่ยอุเด็กๆข้างในมันคือบ้านใครอ่ะโวย โอ้ยอะไรนัวอะไรเต็มน้อยอะ่ะโอ้โหเจอดิโลสตีตัวยี่พอนเดินเดินเดินเราไหวไหมเนี่ยไหวไหมเดินเดินเดินเดิร็โอ้ยเราเออกมาทางเดิมกันเลยแล้วนะครับนี่เด็กๆเราต้องขึ้นบันไดฝั่งนี้เพื่อเราจะไปเล่นสไลเดอร์กันนะครับพี่ส้มไปกับน้องเซียนเลยครับไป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 นั่นไงเซียนกับโคลงมาแล้วามาเลายว้าว มาแล้วพี่บอลเวอร์พี่บอลครับพี่โฟเขาไม่อยู่เขาน่าจะอยู่ในนี่แน่เลยนะคะนี่คืออาณาจักรบ้านลมมินเนี่ยนแล้วก็กาฟิวนะคะไปพี่บอลเขาไปข้างในเลยนะว้าวข้างในไม่มันเป็นอย่างนี้มีลาบด้วยเออโอ้ยอะไรยังไงเยอะโตอยู่นั่นไงเจี๊ยบ่ะเฮ้ยเจี๊ยลงมาเลยเหรอ